เทคนิคดีๆ อีกเทคนิคหนึ่งเรียกว่าตามดู Feedback หากเราต้องการทราบว่าคนในสังคม eBay เขาซื้อขายอะไรกัน ก็ให้เราเริ่มจากการเปิดสินค้าใดสินค้าหนึ่งขึ้นมา คลิก Feedback ของใครก็ได้ขึ้นมาหนึ่งคนนะครับ เพื่อดูว่าแต่ละคนมีลูกค้าเป็นใครยังไงมั่ง จากนั้นจากหน้า Feedback ของที่เราเปิดมา ลองไล่ดูตรงกลางนี้นะครับ ที่เขียนว่า from price เพื่อดูว่าเขามีลูกค้าคนไหนที่มี Feedback เยอะๆ ให้เราทำการกดเลือกตรงหมายเลขของ Feedback หลังจากการคลิกเข้าไป เราก็จะเห็นว่า ลูกค้าคนนี้มี Feedback ถึง สามพัน Feedback ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควร เราจะมาดูกันต่อว่าเขาได้ซื้อสินค้าอะไรไปจากใคร สินค้าไหนขายได้หรือขายไม่ได้บน eBay กดเลือกด้านขวามือจะมีคำว่า View Item กดเลือก ดูที่รูปแล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นได้ว่าเป็นรูปรถของเล่น และเราก็ทำการดูว่าสินค้าต่างๆที่เขาได้ทำการซื้อส่วนมากเป็นสินค้าชนิดไหน มีการซื้อแหวนเป็นทอง ด้านล่างก็มีการซื้อแหวนอีก มีการซื้อโคมไฟครับ รูปภาพโคมไฟ จากนั้นให้เราสังเกตด้านนี้อีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่ามีลูกค้าบางรายที่มี feedback เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ซึ่งเป็นสีแดง เราก็ทำการกดคลิกเลือกขึ้นมาอีก ก็จะเห็นว่าคลิกด้านขวามือ Open View Item อีก เมื่อเราได้ทำการดู feedback ของคนคนนี้มาเรื่อยๆ เราก็จะมาสะดุดตาอยู่สินค้าหนึ่ง หรือได้ทำการดู feedback มาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่ามีผู้ขายคนหนึ่งนะครับ ที่มี feedback ถึง หนึ่งหมื่น กว่า feedback ก็ทำให้เราสนใจสะดุดตาว่าเขาขายอะไรกัน กดตรงที่ตัวเลข คลิกขวามือตรงที่ View Item อีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าเขาขายต้นไม้ ลองดูรายละเอียด ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราอยู่ประเทศไทยเราต้องการขายต้นไม้ไปที่อเมริกาได้หรือไม่ เราคง ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าค่าขนส่งมีราคาแพง ดังนั้นขึ้นมาด้านบนจะเห็นว่า เขาได้ระบุไว้ว่า Ship to United States เท่านั้น บางอย่าง สามารถขายได้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้น ซึ่ง สินค้าที่มาจากเมืองไทย หากเราต้องการดูว่าสินค้าที่มาจากเมืองไทย มีอะไรที่น่าสนใจมั่ง เราไปที่ ด้านบนกด Advanced Search จากเทคนิคการตามดู Feedback จะทำให้เราเกิดไอเดียคร่าวๆว่า คนยุโรปเขาคิดอะไรกัน เมื่อเราต้องการนำสินค้าไปขายบนเว็บไซต์ ebay dot com เรามีความจำเป็นที่จะต้องคิด เหมือนกับคนยุโรป สินค้าบางอย่างที่อยู่ในเมืองไทย ใช่ว่าจะขายดีที่อเมริกาเสมอไป ดังนั้นเราควรศึกษาใช้เวลา อยู่ใน eBay ให้มากด้วยการตาม Feedback แล้วดูว่าเขาซื้อขายสินค้าอะไรกัน